Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะใฝ่ฝันเนาะที่จะแต่งงานกับฝรั่ง เพราะว่าเหมือนกับว่าอย่างตัวเองในตอนเด็กเราถูกหล่อหลอมมาว่าเฮ้ย คนขาวอะดี เขารวย ถ้าเราได้แต่งงานกับเขาเราจะสบาย มันมีเหมือนกับว่าเป็น ภาพในหัวอยู่อย่างหนึ่ง มันก็ทำให้มันกลายมาเป็นเหมือนความฝันลมๆแล้งๆอะนะว่าเอ้ยถ้าฉันได้แต่งงานกับฝรั่งจะนู่นนี่นั่นทำให้เราเนี่ยอาจจะ หลงทางไป คือจริงๆแล้วแต่งงานกับใครก็เหมือนกันถ้าเขาเป็นคนดีถูกไหม วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ซึ่ง เพิ่งได้รู้เมื่อไม่นานมานี้เองว่า สามีชาวอเมริกันของตัวเองอะทุกคนเป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกนะ อันแรกต้องบอกก่อนว่าออทิสติกเนี่ยไม่เหมือนกับดาวน์ซินโดรมนะทุกคน คือออทิสติกเขาไม่ได้มีลักษณะทางกายภาพที่เปลี่ยนไป เขาเป็นแค่ executive function ของสมองอาจจะไม่เหมือนเรา วันนี้อยากจะคุยกับทุกคนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่า แต่งงานกับเขาไม่ได้ถ้าเขาเป็นออทิสติกหรือว่าอะไร แต่ว่ามันมีความยากของมันอยู่ทุกคน แล้วก็ ผู้ชายอเมริกันน่ะ มีคนเป็นออทิสติกเยอะมาก เพราะว่าเขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยประมาณ 6 ล้านคนเนี่ยผู้ใหญ่นะเป็นออทิสติก แล้วจะเป็นในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง 4 เท่า แล้วมันยังมีคน อีกจำนวนมากเลยอะที่อเมริกาที่เป็นออทิสติก แต่ว่าไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นนะทุกคน เพราะว่าอย่างแฟนเนี่ย จำได้ว่าตอนที่เขายังวัยรุ่นอยู่อะคือคนจะไปถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าก่อน เพราะว่าอันนั้นอะมันก็คือสามารถให้ยาได้เลยเนาะ แฟนก็เคยกินยาโรคซึมเศร้า อย่างตัวเองตอนอายุน้อยก็เคยกินยาโรคซึมเศร้านะ คือว่าหลายๆคนเนี่ย เป็นมากกว่านั้น แต่ว่าไปถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าก่อนนะ เพราะว่ามันอาจจะมีอาการออกมาคล้ายๆกัน วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ว่าเฮ้ยแล้วเราแต่งงานกับคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ขออนุญาตแฟนแล้วนะ ซึ่งแฟนก็ยินดี เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคนน่าจะมีความรู้มากกว่านี้ เพราะว่าการแต่งงานกับคนที่เป็นออทิสติก คือตั้งแต่มาเนี่ยเราเพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองนะว่าแฟนเป็น แต่มันมีความยากของมันอะพอเราย้อนมองกลับไปถ้าเราได้รับการวินิจฉัยเร็วกว่านี้ เราเข้าใจเขาได้มากกว่านี้ มันก็อาจจะไม่ต้องถึง มันจะมีช่วง นานมากแล้วที่มันเป็น rough patch อยู่นะ กว่าจะแบบเข้าใจกันอะไรได้อะมันใช้เวลานาน แต่พอหมอบอกอย่างเงี้ยเราอ๋อเข้าใจละ สิ่งที่หมอบอกกับแฟนก็คือว่าเป็นออทิสติก ผสมกับ ADHD ด้วยนิดหน่อย ขอเริ่มก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยคือถ้าใครติดตามช่องเราก็จะรู้ว่า บอกไว้ว่าแฟนเนี่ยเป็นโรคอะไรที่เราหาสาเหตุไม่ได้ทุกคน แล้วพอไปหาหมอในตอนแรก primary doctor เนี่ยนะเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ high blood pressure ก็ให้ยามากิน กินแล้วก็ไม่หาย แล้วนางก็จะมีอาการประมาณว่าคล้ายๆซึมเศร้านั่นแหละ รู้สึกว่ายังไม่อยากทำอะไร แล้วก็คือหมดแรง แล้วทีเนี้ยก็เลยไปหาหมอ naturopath หมอก็บอกว่า อันนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นโรค MCAS คือต้องบอกก่อนว่าการหาหมอที่นี่เราต้อง advocate for ourselves นะ เราต้องหาข้อมูลศึกษาเราจะได้ไปนำเสนอหมอด้วย ว่าอันนี้ใช่ไหมใช่ไหม เพราะว่าหมอเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญกับทุกโรคไง ถ้าเราไม่แบบหาข้อมูลไปเองด้วยอ่ะหมอก็อาจจะคิดว่าอย่างอันแรกเป็น high blood pressure หรือเปล่า พอกินยาก็แย่ลงมากๆ ก็ไม่ใช่ แล้วพอไปหาหมอ naturopath เนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็น MCAS แล้วแฟนเนี่ยก็คือได้หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคพวกนี้ไปบ้าง หรือว่าอาจจะเป็น POTS ซึ่งโรคพวกนี้เป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง แล้วทีนี้ก็ไปหา specialist ไปหา คือแฟนไปหาหมอหลายคนมากอะจนเนี่ยหมอเขาบอกว่าเออคนที่เป็นออทิสติกนะ มันอาจจะหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบกพร่อง เพราะมันมีตัวแปรที่เกี่ยวกับความเครียดที่มาเกี่ยวข้อง hallmark ของคนที่เป็นโรคนี้ก็คือ เครียดมาก ๆ เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะแฟนเขาเรียกว่า flare up เนาะ ก็คือกินยา MCAS เกี่ยวกับภูมิต้านทานแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้น แล้วอยู่ๆนางก็เครียดมากแล้วก็คือเป็นหนักอีกครั้งหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนางก็ไม่รู้ว่านางเป็นอะไร จนนางก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นความเครียดมาจากเรื่องคนงานของร้านเราอะคือเพราะว่าแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่ manage คนงาน บางคนก็message มาฉันมาไม่ได้ ฉันอย่างงู้นฉันอย่างงี้แล้วคือนางเครียดมากแล้วนางก็คือป่วย ถึงต้องมาคุยกันอีกครั้งว่าเฮ้ย you แบบเออหรือว่ามันจะเป็นเพราะความเครียดเนาะที่ทำให้เป็นสิ่งนี้ อันนี้คือ hallmark ของออทิสติกคือว่าเครียดง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงทุกคน อันต่อมาที่แฟนเขาเป็นเขาก็ค่อนข้างที่จะมี sensory sensitivity คือไวต่อแสงสีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาสามารถมีความหงุดหงิดได้ง่าย คือตัวเองอาทิตย์ที่แล้วอะก็คือทำงานกับแฟน คือแฟนอะจะไปช่วยเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะไรนะ ตอนนี้ก็คือเกก็ไม่สบาย ก็ไม่เป็นไร แล้วมันร้อนทุกคน แกก็เนี่ยแหละหมุนอยู่นั่นแหละ พัดลม ฉันไม่ได้พัดลม ฉันไม่ได้พัดลม คือแบบ เราก็หงุดหงิดจะร้อนอะไรนักหนา คือพัดลมก็เปิดทุกตัวแล้ว แต่คือจะแบบ แกก็จะปรับพัดลมของแกอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็จะปรับพัดลม ร้อนร้อนอะไรเงี้ย คือแกจะบ่นอยู่กับ obsessive กับเรื่องพัดลมมากอะซึ่งเราก็ อุ้ยน่ารำคาญจังเนาะ คืออันเนี้ยก็ต้องบอกว่าในชีวิตคู่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรอะมันก็ยากเนาะต่อการบริหารจัดการอารมณ์ของเราด้วยอะอันต่อมาคือนางจะค่อนข้างที่มี hyper focus นะ แล้วนางจะพูดแบบน้ำไหลไฟดับเลยแล้วทุกคนลองคิดนะตอนนี้คือตัวเองก็ทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วตัวเองอะเป็น introvert ไปคุยกับลูกค้าอะไรคือมีความเหนื่อยแล้วนางคือจะแบบน้ำไหลไฟดับเนี่ยมันทำให้ เราบางทีเกิดความเหนื่อยที่จะต้องมาฟังแบบพูดแบบพ่นไฟเลยนะ แล้วนางก็จะพูดอยู่กับเรื่องที่นางสนใจอย่างเดียว พอเราพูดอะไรไปคือแบบ คือคนที่เป็นออทิสติกเขาเหมือนกับว่าถ้าเราพูดอะไรที่มันน่าเบื่อนิดนึงเขาจะแบบไม่อยากฟัง เขา แล้วเขาเป็น ADHD หน่อยๆก็คือเขามีexecutive function ที่ ไม่สมบูรณ์ หมายความว่าprefrontal cortex ของเขาเนี่ยอาจจะทำงานได้อ่อนกว่าเรา แต่ว่าเขาแบบมี amygdala ที่ active มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอะไรที่แบบ เกี่ยวกับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ แล้วในส่วนของที่เขาเป็น ADHD คนที่เป็น ADHD หลายคน มันไม่ใช่แค่ คือถ้าเป็นในประเทศไทย ADHD เนาะอาจจะเป็นแบบว่าคนคิดว่าแค่สมาธิสั้นมันไม่ใช่แค่นั้นนะ คือสมองของเขาอะมันดำเนินการไม่เหมือนกับเราทุกคน อย่างแฟนเนี่ย คือเหมือนกับว่าโดพามีนของคนเราเนี่ย คือเราทำอะไรนิดหน่อยเงี้ยเราอาจจะช่วยกระตุ้นให้มีความสุข แต่ของแฟนเนี่ยคือมันจะต้องแบบ เยอะๆเลยอะโดพามีนของเขาอาจจะไม่ได้ release มากเท่าของเรา อย่างเช่นแล้วมันทำให้เขามี การ addiction หรือว่าการติดอะไรต่างๆนี่ง่าย อย่างเช่นติดเกม เขาก็จะติดเกมมาก เพราะว่าเวลาเล่นเกมอ่ะมันช่วยสร้างโดพามีนให้เขากระตุ้นเยอะ คืออะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยจะไม่ได้ถ้าคนธรรมดาทำแล้วมีความสุขอ่ะ เขาแบบรู้สึกว่าเขามันไม่ได้มีความสุขมันต้องอะไรเยอะๆ แล้วก็อย่างเช่นเขาก็แบบจะ ดื่มเหล้าแล้วเขาก็จะแบบ เวฟเนาะสูบบุหรี่ไฟฟ้า มันคือสิ่งที่สมองเขาต้องการคือโดพามีนที่เยอะขึ้นกว่าคนโดยปกตินะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแกซึมซับข่าวร้ายได้ง่ายมากเลยทุกคน คือแกก็จะมีความกังวลไปหมดอะคือในสมองคน ADHD อะคือว่าข่าวร้ายมันจะอยู่ คือถ้าเป็นคนอย่างเราธรรมดาเราก็อาจจะมีแบบ เฮ้ยฟังข่าวร้ายอาจจะจิตตกบ้างเดี๋ยวมันก็หายไป แต่ของเขามันไม่ได้หายไปง่ายๆ มันอยู่กับเขา มันทำให้เขามีความเครียดที่ต่อเนื่องที่เรื้อรัง ไอ้สิ่งเหล่านี้คือแฟนเป็น ออทิสติกด้วย ADHD นิดนึง แล้วตัวเองก็เป็น introvert โอ้โห เข้ากันเป๊ะๆ คือตีกันแหลกค่ะ ในตอนที่เรายังอายุน้อย แล้วเราก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง ไม่รู้ใครเป็นอะไรอ่ะ แล้วต้องบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวหรือ childhood trauma แบบตัวเองมาตั้งแต่เด็ก มีโอกาสเยอะมากที่เราจะได้คู่ครองที่มีปัญหาเหมือนกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วอยากให้ดูให้ดีๆก่อน คือบางทีอ่ะ เมื่อเราอายุน้อยเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจในตอนอายุน้อย อย่างเช่นการแต่งงาน ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก มันจะมีผลในระยะยาวหลายปีมาก อย่างกับแฟนเราอยู่ด้วยกันมาเกือบ 15 ปี มันจะมี rough patch เขาเรียกว่าอะไร rough patch ในช่วงที่ขรุขระแบบเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้แล้วว่าแบบจะตีกันตายแล้วอะ อยู่ช่วงหนึ่งอะเนื่องจากว่าเรามีความไม่เข้าใจกันแบบเนี้ยทุกคนคือสมองของเรามันทำงานไม่เหมือนกันอะสมองฉัน introvert สมองเขาเป็นออทิซึมแต่ว่าเหมือนกับว่าเรามาจับคู่กันเพราะว่าสมองมันมี empathy ต่อกันทุกคนมันมีความแบบเห็นอกเห็นใจกันฉันก็ป่วยเธอก็อย่างเงี้ย บางทีอะในตอนที่เราอายุยังน้อยเนาะเราทำงานทำงานทำงานคือตัวเขาอะ ก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเพราะว่าฝรั่งที่นี่เขาจะเริ่มทำงานเมื่ออายุน้อยเนาะเขาก็ทำงานทำงานไปเรื่อยๆไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรทุกคน แล้วยิ่งอายุมากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นงานของเราก็มากขึ้น เราก็สนใจตัวเองน้อยลงน้อยลงทุกทีจนไอ้ความ คือถ้าเรารู้มาตั้งนานแล้วว่าเขาเป็นแบบนี้เราอาจจะ เลือกทำอย่างอื่นที่มันไม่ให้เขามีความเครียดที่สะสมอะทุกคนเพราะว่าส่วนหนึ่งของความเครียดของเขาก็มาจากธุรกิจของเราซึ่งเราทำธุรกิจมา กี่ปีแล้วว่าเกือบ15ปีแล้วเหมือนกันน่ะก็คือตั้งแต่ ก็ทำมานานจำปีไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้ว ธุรกิจฟู้ดทรัคอะทุกคนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เยอะเราไปที่ใหม่ๆเราบริหารงาน summer ทำงานเยอะมาก winter ไม่ค่อยมีงานต้องมีการบริหารงานบริหารเงินคือมันมีเป็นธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยมีความเครียดเรื้อรังแต่ตอนแรกเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าเขาเป็นแบบนี้เขาเองเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่ามันแบบ หรือว่าเราทำงานหนักแล้วเราเหนื่อยหรือว่าเราทำงานหนักจนมันเบิร์นเอาท์เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรตอนนี้ถ้าเกิดว่า อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ทุกคนต้องลองหันลองมาใส่ใจตัวเองนะว่าแบบ เรารู้ไหมว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเราเป็นอะไรอยู่เพื่อไม่ให้มันเป็นอะไรที่สะสมไปในภายภาคหน้าสำหรับใครที่อยากแต่งงานกับฝรั่งก็ มันไม่ใช่แย่หรือไม่ใช่ดีเนาะแต่งงานกับใครที่เขาเป็นคนดีมันก็ดีหมดแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเราไปแต่งงานกับคนที่มีภาวะออทิสติกเนี่ย มันตามสถิตินะ มีปัญหาหย่าร้างสูงมากกว่าคู่ที่เขาเป็นปกติเพราะว่าสมองมันทำงานไม่เหมือนกัน If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.